ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันในส่วนของงานกรอบพระเช่นเคยนะครับก็จะเป็นกรอบพระเรียกว่ากรอบพระยกซุ้มนะครับ ยกซุ้มหัวสิงนะครับอันนี้มาในแบบ ทรงยึกยักประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่ เป็นพลาสติกเดิมนะครับเป็นกรอบพลาสติกเดิมของลูกค้านะครับนี่นะครับ สังเกตพลาสติกนะครับอาจจะ ไม่มีความสมมาตรนะครับอาจจะ ซ้ายขวานะครับอาจจะ ผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะครับแต่ในการทำกรอบนะครับเราก็จะทำกรอบให้มันได้สมมาตรนะครับซ้ายขวาให้มัน balance กันนะครับ เราจะไม่ไปตามพลาสติกมากนะครับ ถ้าเราไปตามพลาสติกมาก สัดส่วนนะครับความความสมดุลซ้ายขวานะครับมันก็จะ เบี้ยวไปนะครับกรอบพระออกมาโดยรวมมันก็จะไม่สวยนะครับนี่นะครับ เราจะฝืนพลาสติกหน่อยนึงนะครับ ใส่เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้กรอบนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับให้มันสมมาตรกันนะครับมันจะได้ดูแล้วไม่เบี้ยวนะครับ มาดูข้างหลังนะครับก็จะมีช่องพื้นที่ว่างอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะก็ หยอดเทียนเข้าไปก็จะเติมเต็มนะครับ เรามาดูในส่วนของ กรอบชิ้นนี้นะครับผม ก็จะมีความพิเศษขึ้นมานะครับก็จะสังเกตว่ามีเขาเรียกว่าเกลียวนะครับ ขอบข้างนี่นะครับเพิ่มเกลียวขอบข้างนี่นะครับ ก็จะทำให้ องค์พระนั้นดูใหญ่บึกบึนขึ้นนะครับผม นอกเหนือจากซุ้มหัวสิงแล้วก็ฐานพญานาคธรรมดานะครับ ก็จะดูแน่นดูใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักกันนะครับพระประมาณนี้ทำยกซุ้มลายนี้นะครับจะใช้เรท กี่กรัมนะครับผม ชั่งให้ดูเลยนะครับอันนี้งานเสร็จสรรพแล้วนะครับ น้ำหนักดิบๆก็อยู่ประมาณ ห้าจุดเก้า กรัมนะครับ ห้าจุดเก้า กรัม สลึงครึ่งนะครับผม สลึงครึ่งนะครับก็เรียกว่าได้กรอบหนาๆนะครับไม่ไม่บางนะครับตรงนี้ ไม่บางนะครับแต่ก็ไม่ได้หนาเทอะทะนะครับ อยู่ในเรท ห้าจุดเก้า กรัมนะครับน้ำหนักดิบๆนะครับถ้ารวมซี่ก็อยู่ในเรทหกกรัมกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมาแบ่งปันแนวทางนะครับแบ่งปันแนวทางรูปแบบนะครับสำหรับ เพื่อนช่างเองนะครับแล้วก็ ท่านที่ มีพระอยากนำไปใส่กรอบนะครับเราถือว่าเรามาแบ่งปันรูปแบบกันนะครับผม ใครมีพระ รูปแบบรูปทรงใกล้เคียงนะครับทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เป็นไกด์ไลน์ให้นะครับ ส่วนเพื่อนช่างก็ดูลวดลายดูอะไร สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม นี่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับให้น้องๆช่างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานขึ้นมือทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นงานขึ้นมือนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อพระองค์นี้โดยเฉพาะนะครับผม จะไม่ใช่งานสำเร็จรูปที่ทำ ขนาดไว้แบบ กลางๆนะครับ อันนี้เป็นงานที่ขึ้นมาสำหรับพระองค์นี้นะครับผม เพราะฉะนั้นทุกชิ้นนะครับก็จะขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบเองนะครับตัวลาย ลวดลายนะฮะพญานาคนะครับ ลายกระหนกลายหัวสิงนะครับขึ้นมาให้มันรับกับ พระองค์นี้เลยนะครับก็เป็นงานสั่งทำนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เพื่อความความต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราไม่ต้องไปพับหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกัน ตอนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นหลังนะครับถ้าใส่ไปก็ทำการพับหลังนะครับ พับหลังใส่เข้าไปก็จะออกมา ประมาณนี้แหละนะครับผม เรารีวิวยาวไปเลยนะครับเพื่อให้คลิปมันต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของชิ้นนี้นะครับก็อยู่ในเรทสลึงครึ่งนะครับอันนี้เป็นทอง มาตรฐานร้านเรานะครับก็จะทำอยู่ที่เรทแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับกรอบทองทำใส่เองนะครับซึ่ง กรอบทองมาตรฐานบ้านเรานะครับก็จะอยู่ในเรท เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโดยมากนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีบ้างที่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถ้าเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆก็ ทางร้านเขาก็จะออกใบรับรองให้นะครับเป็นใบ cer ให้นะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตามท้องตลาดนะครับก็จะ เจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่านะครับก็จะตีเป็นเก้าสิบไปเลยนะครับพูดกันติดปากนะครับทองเก้าสิบนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงนะครับ อย่างกรอบสำเร็จรูปนะครับบางที่นะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็เวลาขายเขาก็ ตีไปเลยเก้าสิบนะครับมันง่ายดีนะครับในการสื่อสารนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ใช้กันไปนะครับผม แต่อันนี้เราก็ พูดตามความเป็นจริงนะครับก็ซึ่งก็ถือว่า อยู่ในเรทเปอร์เซ็นต์สูงนะครับแปดสิบกว่านะแปดสิบ แปดสิบกว่าก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับทองบ้านเรานะครับ ได้ในเรื่องของความแข็งของเนื้อทองนะครับความแข็งแรงทนทานของตัวกรอบนะครับแล้วก็ทำออกมาราคาก็ไม่สูงมากนะครับเหมือนทองเก้าสิบนะครับทองเก้าสิบเต็มนี่จะราคาสูงนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับในส่วนของกรอบใบนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของพระนะครับก็ถือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นซุ้มหัวสิงนะครับ หัวสิงสไตล์ร้านเราก็จะ ประมาณนี้นะครับเป็นสามมิติ ตานะครับปากต่างๆก็ลอยออกมาชัดเจนนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วยลายกระหนกนะครับ เราจะไม่ทำหัวสิงลอยๆเลยนะครับต่อต่อลายกระหนกออกมา สองสาม ชั้นก็แล้วแต่พื้นที่จะอำนวยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการยับทรายนะครับ นอกเหนือจากลายแข้งสิงแล้วก็เราก็จะยับทรายเข้าไปนะครับเพื่อให้ลายด้านบนด้านล่างนี้ฮะโดดเด่นขึ้นมานะครับ ฐานด้านล่างก็จะเป็น ฐานพญานาคนะครับลูกตาลอยเด่นชัดเจนนะครับ ต่อด้วยลายกระหนกนะครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลาสองเม็ดอยู่ด้านล่างนะครับนี่นะครับ ก็เป็นการออกแบบให้ลูกค้านะครับใบนี้ลูกค้าบอกออกแบบให้ด้วยนะครับในงบที่ให้มานะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นลายเปรียวนะครับ นี่มีลายข้าวหลามตัดอยู่ตรงนี้นะครับผม หูห่วงก็จะเป็นหูแบบสามชั้นนะครับตันๆเลยนะครับ มีเกลียวนะครับ กล้องมือถือไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห่วงนะครับห่วงห่วงบนนะครับก็หนาๆตันๆกันไปเลยนะครับให้ดูสมส่วนกับ องค์พระนะครับ อันนี้นะครับ ก็ นำรูปแบบมารีวิวแบ่งปันกันนะครับทั้งเพื่อนช่างแล้วก็ท่านที่มีพระทรงใกล้เคียงนะครับ อาจจะ ตัดสินใจว่าจะทำแบบไหนดีนะครับอ่านี่ก็จะเป็นกรอบยกซุ้มนะครับซึ่ง ทั่วๆไปนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแบบไม่ยกซุ้มนะครับมียกซุ้มกับไม่ยกซุ้มนะครับถ้าไม่ยกซุ้มนั่นก็จะเป็น ลายชั้นเดียวนะครับแกะลายลงไปเลยนะครับเรียบๆอย่างนี้นะครับเรียกว่าไม่ยกซุ้มนะครับ ขึ้นมาแล้วก็แกะลายไปนะครับอันนี้เรียกว่ากรอบไม่ยกซุ้มนะครับก็ เหมาะสำหรับท่านที่ ไม่โชว์อะไรมากมายไม่หวือหวานะครับเรียบๆประหยัดประหยัดนะครับ ก็ใส่แบบไม่ยกซุ้มก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะโชว์หน่อยก็ ทำเป็นยกซุ้มขึ้นมานะครับก็จะมีลวดลายมีความเป็นไทยนะครับอันนี้นะครับ งานจะให้สวยนะครับก็ไม่ต้องไปเซฟทองกับช่างเขานะครับผมให้เขาทำพอดีพอดีงานก็จะออกมาสวยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับความหนาของหัวสิงของลายต่างๆนะครับปาดขึ้นมามันก็จะดูมีนูนดูมีมิตินะครับถ้าเราไม่เซฟจนเกินไปนะครับ ความแข็งแรงนะครับแกะลายลึกๆนะครับผม นะครับ ก็ก็ถือว่าไม่บางนะครับไม่บางยบยาบเหมือนกับงานที่เหมือนกับงานสำเร็จรูปนะครับอันนั้นเขาเน้นประหยัดนะครับอ่าก็ตามราคานะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นงานสั่งทำก็เราก็จะทำให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่อ่าสนใจอยากจะ มีพระอยากจะสั่งทำกรอบนะครับก็ลองติดต่อร้านทำใกล้บ้านได้เลยนะครับผม ซึ่งร้านทำกรอบพระก็มีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับยิ่ง โซนภาคกลางเมืองหลวงนี่ยิ่งมีเยอะนะครับอลองหาดูนะครับลองถามไถ่กันดูนะครับ มีอยู่ทุกที่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับผม ก็อยากจะได้ ทรงประมาณไหนแนวไหนก็คุยกับช่างได้เลยนะครับแต่ละที่ก็ทำสวยแตกต่างกันไปนะครับผมราคาก็ลองคุยกันดูนะครับผมอันนี้เพียงแต่เรามานำเสนอรูปแบบ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับผม